สวัสดีครับ ก็วันนี้ บ่าวริมห้วย ก็มีโอกาสมา ทำภารกิจที่จังหวัดอำนาจก็เลย แวะ amazon ครับ ลองไปดูที่ป้ายดูสิ amazon amazon ปตท อำนาจเจริญนะครับ ครับก็มา relax หน่อย หลังจากที่ควบคุมดูแลงานที่ที่บ้าน ช่วงเช้า ก็มา ที่ประปา ประปาอำนาจเจริญ ติดต่อมิเตอร์น้ำนะครับ ก็ทานขนม ครับ แล้วก็ black coffee นะครับ ก็อร่อยครับ สมราคา แต่ก็ไม่ใช่ขาประจำของ อเมซอนนะครับ นานๆที ที่ชอบจริงๆก็ กาแฟ กาแฟที่ ที่ อะไรนะ
เซเว่น
เซเว่นโอ้กาแฟที่เซเว่นสิบสี่บาท พร้อมขนมสิบห้าบาท